สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ในบรรยากาศที่ เขียวขจีนะครับห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้นะครับ ต้นหญ้าอันสวยสดงดงาม วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ ซอยวัดคลอง สิบแปด นะครับ มีอีกหนึ่งฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มเครือข่ายของพี่มะเหมี่ยวนะครับ คือพี่มะเหมี่ยวเนี่ยได้แนะนำให้พวกเรานะครับมาทำการถ่ายทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเลี้ยงนกนะครับของฟาร์มนี้นะครับ ซึ่งมีทีเด็ดนะครับในการเลี้ยงนะครับและการพัฒนานก จะเป็นฟาร์มของท่านใดนะครับ และมีเทคนิควิธีการจัดการในการเลี้ยงในการดูแลนกหงส์หยกไทยอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของฟาร์มท่านนี้กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของฟาร์มสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งเดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มได้แนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักหน่อยครับ
ชื่อนางสาวราพินพินิจเขียนค่ะ
ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาทำ ความรู้จักจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงนกหงส์หยก ขออนุญาตให้ผมเรียกชื่อเล่นๆว่า
พี่เขียด
พี่เขียด
จ้ะ
อ่าก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเรียก
พี่เขียด
ชื่อเล่นนะครับว่าพี่เขียดนะครับ จุดเริ่มต้นในการเลี้ยงนกนกหงส์หยกเนี่ย มามันมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
คือเราอ่ะต้องดูแลครอบครัว
ครับ
แฟนต้องการให้ดูแลคนแก่ ดูแลหลาน
ครับ
ซึ่งว่าเหมือนเรารับผิดชอบดูแลบ้านไปเลยหนึ่งคน
ครับผม
ซึ่งคนทำงานเนี่ยก็ไปทำงานหน้าเดียวไปเลย เราก็อยู่บ้านก็ดูแลทุกอย่างไป
ครับ ครับ
ก็เลยคิดตรงเนี้ยทำรายได้เพิ่มเติม
ครับผม
ขึ้นมาค่ะ
อืมแล้วทำไมถึงมาลงที่นกหงส์หยก
ก็คือเพื่อนน่ะค่ะพาไป พาไปที่ตลาด แล้วเราเกิด เกิดเป็นแบบเขาถามเราอะ ให้เราอะมี มีใจขึ้นมาว่า เออ ตรงเนี้ยมันก็เป็นรายได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยทำขึ้นมา
อืมเอ่อตตลาดไหนที่ที่พี่ไปเป็นตลาดอ่า
โสธรค่ะ ตลาดบะอ่า
อ๋อ
แปดริ้วค่ะ ในเมืองแปดริ้ว
อ๋อ อืมตลาดที่เขารับซื้อนกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเป็นร้านร้านรับซื้อนกค่ะ
อ๋อ ครับผมก็เลยไปก็คือเหมือนกับเอ่อเขาจุดประกายไอเดียขึ้นมา
อาใช่ค่ะ
ว่า นกชนิดนี้ก็คือเลี้ยงไม่ยากแต่สามารถสร้างรายได้ได้
อา จ้ะ จ้ะ แล้วเขาต้องการเขาต้องการ
อืม คือทางร้านเนี่ยคือเขารับซื้อนก
จ้ะ
จากผู้เพาะเลี้ยง
จ้ะ
อันนี้พี่ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่า
ใช่
การที่เราอยู่อยู่บ้านเปล่าๆนอกจากทำงานบ้านแล้ว
อา
เวลาว่างก็มีเยอะ
จ้ะ มีเยอะ
ก็คือเอ่ออันเนี้ยมันเปรียบเสมือนอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถที่จะ
เป็นรายได้
สร้างรายได้ให้กับตัวเราได้
ใช่
ซึ่งก่อนก่อนหน้านี้ต้องเท้าความกับพี่หน่อยว่าก่อนหน้านี้ ที่พี่จะเริ่มเลี้ยงนกเนี่ยคือนอกจากงานบ้านที่พี่ทำแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นพี่ทำด้วยไหม
เย็บผ้าค่ะเย็บผ้าเป็นอาชีพอยู่แล้ว
เย็บผ้า อ๋อมีการเย็บผ้าเป็นอาชีพ
แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยว
อ่าขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
ใช่ค่ะ
อืมซึ่งปัจจุบันนี้พี่ก็ยังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
ขาย
อืมอ่าที่พี่ขายเนี่ยอ่าบ้านของพี่อยู่ตรงไหนเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะมาอุดหนุนอยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวฝีมือพี่
อยู่ด้านหน้านี้เลย
ก็คือ คลองสิบแปด
คลอง สิบแปดค่ะ
อ่าตรงนี้เรียกว่าเป็น เขาเขาเรียกว่าว่าว่าเป็นอะไรเป็น
อ่า ที่วัด ที่วัด ซอยวัด
อ๋อก็คือจะรู้จักกันในนามของซอยวัด
ซอยวัด จ้ะ
ก็คือมันอยู่ตรงข้ามกับเอ่อ
บ้านเอ๋บริการ
เอบริการ
ค่ะ
ก็คือเข้ามาเนี่ยถ้าคือถ้าเจอเอบริการเนี่ยก็คือซอยตรงข้ามเลย
อา ตรงข้ามเลย
วิ่งเข้ามาประมาณสัก กิโลกว่าๆนะ
จ้ะ ประมาณกิโลหนึ่งประมาณกิโลหนึ่งจ้ะ
อ่า ประมาณกิโลนึง อ่าก็คือเข้ามาก็คือสามารถมาอุดหนุนได้
จ้ะ
อ่าก็คือมีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำแข็งใส
แล้วก็อ่า น้ำแข็งไส แล้วก็คือที่เนี่ยทำประจำอยู่แล้ว
ครับ
คืองานเย็บ เย็บปะแก้เสื้อผ้า
ครับผมครับผม
เปลี่ยนซิป เปลี่ยนยาง
ครับ
อ่า เข้าทรงกางเกง เสื้อผ้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ทำประจำมานานแสนนานแล้ว
อืมก็คือปัจจุบันก็ยังทำอยู่
ทำอยู่ค่ะ ดั้งเดิมเลยเย็บผ้าตะละกง ผ้าคลุม
อ่าผ้าฮิญาบอ่าของของคนมุสลิมครับผม
ของอาๆของอิสลาม ทำมาหลายปีมาก
ครับ
ปลูกบ้านหลังหนึ่งอะ เนี่ยงานเย็บจักร
อืม
เย็บกับแฟนเลย สอง คน
ครับผม
จ้ะ
อ่าก็คืออันนี้นะครับเป็นเป็นเป็นที่มานะครับ
จ้ะ
ก็คือณปัจจุบันนี้ก็คืออีกหนึ่งกิจการที่พี่เขียดทำก็คือการเลี้ยงนกหงส์หยกไทย
จ้ะจ้ะ ค่ะ
ก็คือเริ่มแรกเลยที่พี่เลี้ยงเนี่ยก็คือเอ่อ การการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเอ่อกรงไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์นกเนี่ย
อืม อืม
คือพี่เริ่มมาจากตรงไหน
เริ่มมาจากตรงไหนทีแรกก็ซื้อแล้วไปไปมาๆเนี่ยแฟนเนี่ยเขาเป็นคนชอบประดิษฐ์
ครับผม
ไปไปมาก็คิดเองทำเองแล้วเรามันเราก็มาซื้อลวดมาหนึ่งม้วนเนี่ยถ้าเราซื้อเขาเนี่ยทุนมันสูง
ครับ ครับผม
แล้วเรามาม้วนเองเนี่ยม้วนเองแล้วอีกอย่างมันเป็นรายได้เสริมคนสั่งกงมาแฟนก็ทำแฟนก็ขึ้นให้อะประมาณนี้วัดวัดออกมาเราอยู่บ้านกลางคืนเนี่ยพ่อแม่เขากลับมาแล้วเนี่ยหลานไปอยู่วิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรเงี้ยเราสามารถทำงานทำม้วนกงเนี่ย
ครับ ครับผม อ๋อ ครับผม
ต่อได้เลยหนูก็ทำต่อตลอดอ่ะเมื่อเช้าก็ไปส่งที่แคราย
อืม อ๋อ ครับผม ก็คือต้องบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าที่เนี้ยก็คือนอกจากที่จะเลี้ยงนกแล้วเนี่ย
จ้ะ แล้วก็ทำส่งพี่เหมียวเขาด้วย
ก็คือกรงนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้เห็นกรงที่เลี้ยงเนี่ยคือทำขึ้นเอง
อืม จ้ะทำขึ้นเอง
ก็คือเอ่อแฟนของพี่เขียดเนี่ยคือเป็นเหมือนกับ
เป็นเหมือนหัวหน้าช่างนั่นแหละ
อ่าก็คือเป็นเหมือนหัวหน้าช่างมีฝีมือ
จ้ะ จ้า จ้า
ในเรื่องของ
กล่องเราก็ทำนะคะกล่องเราก็ทำอืม
มีฝีมือในเรื่องของช่างก็คือ กรงเนี่ยก็คือจากที่เราไปทำคลิปมาที่บ้านพี่มะเหมี่ยวก็คือเนี่ยแฟนของพี่เขียดนี่แหละเป็นคนทำให้
อ่าทำให้ส่วนหนึ่ง
ทำให้ส่วนหนึ่ง
แล้วมีมีมีลูกค้าสั่งมาเงี้ยก็สั่งผ่านพี่เหมียวมาพี่เหมียวก็เหมือนกับว่าเราก็เอาต้นทุนพี่เหมียวใช่ไหมพี่เหมียวจะไปเอากำไรเท่าไหร่หรือแบบ
ครับ อ๋อครับผม
ไปไปตกแต่งใส่ที่ให้น้ำให้ข้าวและเรียกราคาได้อะไรได้
ครับ ครับผม
อันนั้นก็ส่วนนั้นก็เป็นส่วนของพี่เหมียว
ครับก็คือต้องถามพี่เขียดก่อนว่าเออทุกวันเนี้ยสมมุติว่ามีเพื่อนๆสนใจอยากจะได้กรงพับแบบเนี้ยก็ยังรับทำอยู่ใช่ไหม
ค่ะ รับทำค่ะตลอดค่ะตลอด
รับทำอยู่ตลอดก็คือ จะเอ่อห้าช่องเนี่ย ตกอยู่ประมาณสักกี่บาท
คือช่องละสองร้อยบาทเลย
อ๋อช่องละสองร้อยบาทกี่สั่งกี่ช่องก็ได้
จ้ะ ก็ได้
อ่า
สูงสุดหกช่องแปดช่องหกช่องสี่ช่อง
ครับ ได้หมด
สามช่องได้หมด บางคนสั่งช่องเดียวยังทำให้เลยเพิ่งจะขายไปเมื่อวานค่ะ
คือ ครับผม ก็คือคิดง่ายๆว่าช่องละสองร้อยบาท
สองร้อย
ก็คือมีมีแค่ช่องอย่างเดียวไม่มีกล่องไม่มีไม่มีคอนไม่มีไม้เกาะ
อ่าค่ะค่ะ
ก็คือ
ทำคอนให้ด้วย
อ๋อมีคอนให้ด้วย
มีคอนให้ด้วยพร้อม
มีคอนให้พร้อมกับกรง
จ้ะ จ้ะ
คือเอ่อ ตกช่องละสองร้อยบาท
จ้ะ
อ่าอันนี้
แต่ถ้าที่ที่ให้น้ำที่ที่ที่ให้ข้าวงั้นนะคะ
ครับ
ลูกสาวเขากำลังจะทำตลาดขาย
อ๋อครับผมได้ครับ
จ้ะก็คือจะทำในครอบครัวเนี่ยค่ะ
อ๋อครับผมก็ต้องบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าที่นี่เปรียบเสมือนกับเอ่อ
อืม อืมจ้ะ
เขาเรียกว่าเอ่อเป็นเศรษฐกิจของของของครัวเรือน
ครัวเรือนจ้ะ
อ่าของครัวเรือนก็คือทำทุกอย่างเกือบครบวงจรนะครับมีทั้งกรงพับนะครับมีทั้งกล่องไม้นะครับมีทั้งที่ให้อาหารด้วย
จ้ะ ค่ะค่ะ จ้ะ แต่ถ้าทำ จ้ะแต่ถ้าทำอย่างนั้นทุนมันจะสูงค่ะอันนั้นแฟนก็ทำ
ครับผม เอ่อ
แฟนทำขึ้นมาแต่ทุนมันสูง
กล่องกล่องหรืออะไรครับ ไอที่ให้อาหารอ๋อกรงอ๋อมีอยู่สองแบบก็
อ่ากงเนี่ยค่ะกงเนี่ยค่ะ ค่ะ ครั้งแรกที่คิดคิดขึ้นมาแล้วทุนมันสูง
อ๋อ ก็คือมีทั้งแบบพับ
จ้ะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีแบบเป็นเป็นเหล็กนะเป็นเหล็ก
อ่าจ้ะเป็นเหล็ก
ก็คือเป็นเหล็กนี่ทุนอาจจะสูงหน่อย
สูงเส้นละเส้นละหนึ่งร้อยแต่ตอนนี้ณเวลานี้เหล็กขึ้นมา
อ๋อ ครับ
เหล็กขึ้นมาอีกราคาเหล็กขึ้นมาอีก
ครับผม
จ้ะ
ก็ถ้าถ้าเป็นกรงพับนี่ก็คือผมว่ามันน่าจะสะดวกนะ
ตอนนี้เขาก็บอกว่าขึ้นมา เป็นพันเจ็ดแล้วม้วนหนึ่งพันเจ็ด
ครับผม แต่ราคาตอนนี้ยังขายอยู่ช่องละสองร้อย
จ้ะ
ก็คืออนาคตถ้าถ้าราคามันเพิ่มก็อาจจะมีปรับ
อ่าอาจจะมีปรับจ้ะจ้ะจ้ะตามกลไกของตลาด
บ้างนิดหน่อย ตามกลไกของตลาด นะครับอันนี้ก็ก็ขอฝากกับเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นกรงนะไม่ว่าจะเป็นที่ให้อาหารหรือว่ากล่องเพาะนะครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
สามารถติดต่อพี่เขียดได้ที่นี่มีจำหน่ายนะครับแต่เดี๋ยวเรามาเข้าในเรื่องของนกกันก่อนนะครับว่า
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เริ่มแรกที่พี่มะเหมี่ยวเลี้ยงเนี่ยคือเริ่มนกจากกี่คู่ครับ
รู้สึกจะซื้อพี่เหมียวมาครั้งแรกอะห้าคู่นะ
อ๋อก็คือซื้อจากพี่มะเหมี่ยวมา
ที่จำได้นะ จ้ะห้าคู่
ห้าคู่
จ้ะ
ห้าคู่นี่เอ่อห้าคู่ที่เริ่มทำมาเนี่ยจาก ที่เริ่มห้าคู่จนถึงปัจจุบันนี้ระยะเวลาประมาณกี่ปีแล้วครับ
จำได้ว่ามันสองปีกว่าเกือบสามปีอะค่ะ
เกือบสามปีแล้ว
ค่ะ
ณปัจจุบันนี้มีหงส์หยกอยู่ทั้งหมดกี่คู่
ร้อยห้าคู่ค่ะ
ร้อยห้าคู่
เนี่ยหมดเนี่ยค่ะร้อยห้าคู่ค่ะ
ก็คือนี่หมดนี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าคู่
ค่ะ จ้ะ
ก็ส่วนมากเป็นเป็นมีทั้งนกพร้อมทำแล้วก็เป็นนกรุ่นด้วย
จ้ะ จ้ะแล้วก็นกสาวค่ะ
นกสาว
อย่างด้านข้างหลังเนี่ยเป็นนกของเดือนมีนา
อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่กล่องเพาะ
ค่ะกำลังทำค่ะเขาซอยไว้แล้วค่ะ
อ๋อครับผม
ซอยไว้ จ้ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องแพนตามเลยนะครับเราก็จะจะพาชมด้วย
จ้ะ
พาชมกรงแล้วก็พาชม ที่ให้อาหารว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตากล้องซูมให้ดูนะครับว่า
อืม จ้ะจ้ะ
อ่านี่อย่างอ่าอย่างนี้นะครับพี่มะเหมี่ยวจะจะเขียนป้ายไว้นะครับผม
จ้ะ
ว่า มีนาหกสี่ไอ้ที่เขียนไว้นี่คือคือการจับคู่นก
จ้ะ จ้ะ
จับคู่นก
จ้ะ
คือเดือนมีนาปีหกสี่
อ่าเดือนมีนาจ้ะถ้าถ้าเดือนไหนอ่อนเราก็ไม่ต้องถ้าอ่อนเดือนมาเราก็ไม่นี่คือเราจำได้เราก็ไม่ไม่ต้องเขียน
อืม อ๋อครับผมก็คืออันนี้อ่านกรอพร้อมทำ
จ้ะ จ้ะ
อืมก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่กล่องเพาะ
จ้ะ
อืม ก็คือพี่มีเทคนิคในการในการจับคู่นกไหม
จ้ะ เพราะว่าช่วงเดือนช่วงเดือนที่แล้วอะทำกรงเยอะมากจนเราอะไม่มีเวลา
ครับ อ๋อไม่มีเวลาดูนก
ไม่ไม่มีเวลาทำทำอ่ากล่องเพาะ
อ๋อครับ
ไม่มีเวลาเลยเพราะว่ามันเยอะหลายเจ้ามาก
อ๋อมีออเดอร์เข้ามาเยอะ
จ้ะ จ้ะมันก็มันก็ยุ่งแฟนแฟนคนเดียวเพราะว่าเรื่องซอยไม้อะไรเนี่ยหนูช่วยเขาไม่ได้แต่กรงเนี่ยพอเขาขึ้นปุ๊บเนี่ยหนูสามารถม้วนทั้งใบหนูม้วนได้
ครับ อ๋อก็คืองานไม้นี่ก็ต้องเป็นหน้าที่ของแฟนไป
ค่ะ ค่ะ ประตงประตูเนี่ยเขาดัดลวดให้หนูแล้วหนูเย็บเองอะไรเองหนูทำได้ค่ะ
ก็คืออ๋อประกอบก็คือถ้าถ้าขึ้นโครงขึ้นโครงให้พี่เนี่ยคือพี่จัดการได้เลย
อ่า ใช่หนูก็ทำกลางคืน
ส่วนไอ้ไอ้เรื่องงานไม้ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาไป
อ่าจ้ะจ้ะ
ครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเราดูที่ให้ให้อาหารที่ให้อาหารก็คืออันนี้ เป็น เป็นพลาสติก
พลาสติกจ้ะ
อาหารที่พี่ให้มีมีอะไรบ้าง
มีเบลเลตนะคะข้าวกว้างอ่ะข้าวฟ่างเรียกง่ายๆนะคะข้าวฟ่างแล้วก็ข้าวแล้วก็ข้าวเปลือกข้าวเปลือกนี่เราจะคัดตากแดดไว้
มิลเลต ข้าวฟ่างอ่า เป็นข้าวเปลือกที่ได้มาจากท้องท้องนาอืม
เราซื้อ ท้องนาเราจะ เราซื้อมาเราก็มาตากทำให้ดีไม่ให้ขึ้นรา
ครับ ครับ
จะให้มันสะอาดแล้วเรามาเลือกผงผายอะไรเนี่ยเราไม่ให้มี
ก็ อืมก็คือมีมีสองอย่าง
จ้ะมีสองอย่างแค่สองอย่างแล้วก็แคลเซียม
ก็คือ อ๋อก็คือมิลเลตกา
ค่ะ
กาข้าวเปลือก
จ้ะ
สองอย่าง
จ้ะ
อัตราส่วนก็พอๆกัน หรือ
ก็เขาข้าวเปลือกเนี่ยจะน้อยหน่อย
ครับ
ข้าวกว้างเยอะหน่อย
ก็ข้าวฟ่างประมาณสักอ่าสามส่วน
เศษสามส่วนสี่
อ่าสามส่วนก็ข้าวเปลือกหนึ่งหนึ่งส่วน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อืม
แล้วก็มีวิตามินใส่คลุกให้เขาบ้าง
อ๋อวิตามินนี่ก็คือคลุกไปในอาหารเลย
จ้ะที่นกมันปากแดงๆเนี่ยหนูคลุกวิตามิน
อ๋อคือคลุกไปในอาหารเลย
จ้ะ
อืมอันนี้คลุกไปในอาหารนี่ก็คือประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือหรือแบบไหน หรือแล้วแล้วแต่
ประมาณสามวันสี่วัน
สามวันสี่วันครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
อืมอันนี้เพื่อความสมบูรณ์ของของนก
เพื่อเราเราต้องการเสริมเขาอะค่ะเสริมให้เขาสดชื่นอะไรอย่างนี้
อืม ให้มันมีความสมบูรณ์เพราะเวลาบาง่ทีนกไข่นกออกลูกบางทีมันก็ต้องการแคลเซียมที่มันมากกว่าปกติ
ใช ใช่ จ้ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นในเรื่องของของอาหารสำหรับแคลแคลเซียมนี่ก็เป็นแคลเซียมของ
ซื้อพี่เหมียวอะค่ะ
อ๋อก็น่าจะเป็นแคลเซียมของครูจักอ่าเพราะว่าพี่มะเหมี่ยวอาจจะสั่งมาจากมาจากครูจักอ่า
อืม นั่นแหละจ้ะ
อันนี้ก็เป็นแคลเซียม แล้วก็เป็นระบบน้ำ ระบบน้ำก็เป็นหลอด มีทั้งมีทั้งหลอดแล้วก็มีทั้งถ้วย
จ้ะ อ่า จ้ะ
น้ำนี่วิธีการให้นี่
ถ้วยนี้ถ้วยนี้เราถ้าถ้าบางตัวที่นกเขาแบบ ยังไม่ไข่เงี้ยต้องต้องการดูเขาต้องการดูเขาว่าเขาจะไข่ไหมอะไรไหมหนูก็จะให้เสริมแบบถ้วยอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ
จะให้เสริม
ครับผม
ถ้าเราสงสัยคู่ไหนเราก็เสริมเลยเพราะนกอันนั้นมันคนละอายุค่ะ
อืม ครับผม
จ้ะ
ก็จะมีการแบ่งกัน
จ้ะก็จะดูจะจะต้องดูสังเกตเขา
อืม ก็ ก็โดยโดยส่วนมากก็จะเป็นเป็นการให้น้ำแบบหลอดนะ
จ้ะให้ให้
หลอดนี่ก็คืออ่าพี่เขียดเปลี่ยนอาทิตย์ ละกี่ครั้งหรือหรือยังไงการเปลี่ยนน้ำ
พอพอหมดน่ะหนูก็จะใส่เลย
อ๋อ
จะเติมเติมอะค่ะเพราะว่าเป็น
เติมก็คือไม่ไม่ไม่ล้าง
จ้ะถึงถึงเวลาว่างจริงก็เอามาล้างค่ะ
อ๋อก็คือขึ้นอยู่กับเอ่อเวลาว่างของเรานะ
เออเวลาว่างของเราด้วย
ถ้าเราถ้าเรามีเวลาว่างพอเราก็จะจะล้างทำความสะอาด
ล้างเลย จ้ะ
เพราะโดยส่วนมากแล้วพี่ก็มีมีภาระหลายอย่าง
จ้ะแต่ถ้าถ้าให้ถ้าให้วิตามินอย่างนั้นพรุ่งนี้เช้าต้องเปลี่ยนเลยจะไว้ไม่ได้
อ๋อแต่ถ้าเป็นการให้วิตามินก็คือวันต่อวันต้องเปลี่ยนเลย
ค่ะ ใช่แต่ถ้าน้ำเปล่างี้จะทิ้งได้
ครับ
ต่อให้ไม่หมดหรือหมดเราก็แค่เติมแต่ถ้าวิตามินอย่างนั้นไม่ได้เช้าจะต้องเปลี่ยนแล้ว
ครับผม ครับผม อืมเพราะวิตามินมันอาจจะเสีย
ค่ะ ถ่ายท้อง
อ๋อครับผม
ค่ะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอมืดลงต้องคว่ำถ้าถ้าให้ถ้วยเสริมแบบนั้นมืดลงต้องคว่ำ
ครับ ครับผม อันนี้ก็ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการเลี้ยงของเอ่อพี่เขียด
พี่เขียดจ้ะ
อ่าการจัดการการดูแลก็แบบบ้านๆ
บ้านๆ
ครับผมอาหารสำหรับนกหงส์หยกก็มีแค่มิลเลตกับเอ่อข้าวเปลือกแค่นั้น
เปลือกข้าวเปลือกไทยเรานี่แหละ
ครับผมระบบเอ่อการให้น้ำก็เป็นหลอดนะครับส่วนถ้าให้วิตามินก็คือจะต้องเปลี่ยนวันต่อวันเลย
จ้ะ จ้ะ ใช่
แต่ถ้าเป็นน้ำก็คือเอ่อน้ำหมดเมื่อไหร่เราก็เติม
เราก็เติม คือเช้าเนี่ยจะเข้าเติมหมดแล้ว
เพราะว่า ครับผมเพราะว่า
จ้ะตี ตีประมาณตีห้าเนี่ยค่ะ ต้องเข้าแล้วจ้ะ
ครับ เพราะว่าที่นี่ให้เป็นระบบระบบหลอดก็คือมันไม่สกปรกอยู่แล้ว
จ้ะ ไม่สกปรกค่ะ
นกไม่อึไม่ถ่ายลงไปในน้ำ
อ่าจ้ะแต่เป็นถ้วยเป็นถ้วยนี่มันไม่สะอาด
ก็ไม่ทำให้น้ำเน่าเสีย
ไม่ ตัวหนูเองหนูไม่ชอบ
ครับผม
หนูไม่ชอบเลย
ครับอันนี้เอ่อมีอยู่ประมาณร้อยห้าสิบคู่สำหรับผลผลก็
ร้อยห้าคู่
ร้อยห้าคู่
ค่ะ
ต่อเดือนเนี่ยผลผลิตเนี่ยได้ลูกนกประมาณ
ตอน ตอนนี้ยัง ยังได้ไม่ชัดมากหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นเป็นนกสาวเสียเยอะเป็นนกสาวเสียเยอะ
ครับผมที่ผ่านมา อ๋อ ครับผมแล้วที่ที่ผ่านมาพอจะบอกได้ไหมคร่าวๆตกเดือนละประมาณสักกี่ตัว
ยังน้อยอยู่ เพราะนกไข่มันน้อย
อ๋อเพราะเพราะมัน
จ้ะมันมันก็ได้เรื่อยมาเดือนหนึ่งเออ
มันเพิ่งเริ่ม
มันเพิ่งเริ่ม เราเพิ่งเริ่ม
ครับผม
อันนี้มันก็ต้องอยู่ ขึ้นอยู่แบบ อืม ถ้าดวงใครนะมันดวงดีอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะเหมือนว่าจะรุ่งอะ แต่เราเนี่ยมันดวงพอประมาณ
ครับผม ครับก็หมายถึงว่า
เป็นแค่เหมือนอาชีพเสริม
จังหวะนะก็คือนกต้องบอกว่าเอ่อทุก
จะเป็นจังหวะจ้ะ อย่างหน้าร้อน ร้อนไปเนี่ย ร้อนเกินไปเนี่ย เสียหายแทบทั้งนั้น ไม่ไม่ไม่ใช่แค่เรา
อืม ครับผมก็ทุก
ด้วยกันทั้งนั้นเลย
ทุกคนที่เลี้ยงนกอ่า
ตายจ้ะตาย
มีประสบปัญหาหมด
อ่าถ้า ถ้าหนาวมาก อากาศหนาวมากก็เสียหายอีกจ้ะ
ก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันครับผม
มันก็เกี่ยวกับอากาศด้วย
ครับผม
บางครั้งนะออกห้าตัว หกตัวจริง แต่ความเสียหายร้อนจัดมันก็มีเสียหายอะค่ะ
ครับ อ๋อใช่ครับคือมันไม่ได้รอดทุกตัว
ค่ะมันไม่ได้รอดทุกตัว
ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะเวลาเวลาไปซื้อนกเนี่ยก็คือเราก็ต้องเห็นใจคนเลี้ยงด้วย
ใช
เพราะนกแต่ละตัวที่ได้มาบางทีมันมันไม่ใช่ว่ามันจะรอดมาง่ายๆ
่ ค่ะ
อ่าบางทีมันก็ต้องใช้เวลาใช้การ
อืม ใช้เวลา
ดูแลใช้การทะนุถนอมบางนกที่นี่ก็คือโดยส่วนมากแล้วยังเป็นนกรุ่น
ค่ะ ยังเป็นนกรุ่นอยู่ค่ะ
นกนกสาวอยู่นะครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็คือผลผลิตยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ใช่ แต่ก็พอได้
แล้ว
แต่ก็พอได้เรื่อยๆ
ครับผม
จ้ะ ยี่สิบสามสิบ ตัวอะไรเงี้ยได้ก็ได้
ครับ
ทอย ทอย ทอยมาบางทีก็อาทิตย์ละสิบตัว อย่างเที่ยวเนี้ยเขาลงมาเนี่ย
ครับผม
ถ้าไม่เอาไว้เนี่ยนะ ก็ประมาณสิบกว่าตัว เพราะว่าเขายังอยู่ที่ยังลงไม่ได้
ครับผม ครับ
อาจจะลงได้ประมาณอาทิตย์หน้าก็ไล่ๆกันมานะคะมันจะไล่ลงมา
ครับผม แล้วพี่มีการวางเอ่อแผนตลาดสำหรับนกหงส์หยกยังไงบ้างสมมุติว่าอนาคตข้างหน้ามันมีลงรังมาเดือนหนึ่งห้าสิบตัวหกสิบตัวพี่มีวิธีการการบริหารยังไงสมมุติว่ามีมีลูกนกเยอะเนี่ย
เราก็เราก็ขายเราก็ขายออกเพื่อแบบหมุนใช้ในครอบครัว
อืมก็คือหลักการขายนี่พี่มีขายทางไหนบ้างหนึ่งขายให้กับพ่อค้าที่มารับซื้อ
อืม
นะครับหรือบางทีก็อาจจะไปส่งร้าน
ใช่ค่ะ
นะครับหรือว่าขายทาง Facebook ด้วย
ค่ะ
นะทางออนไลน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตอน ตอนเนี้ยคือหากเพื่อนๆสนใจนะครับหรืออยากจะได้ก็ โทรมาสอบถามก่อนนะครับติดต่อสอบถามก่อนว่านกมีมีหรือว่าไม่มีหรือว่ามาเที่ยวชมกันก่อน
ใช่ มาชอบสีมาเลือกดู จ้ะ จ้ะ
อ่าถูกใจก็ซื้อหรือมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยง
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อ่าที่นี่ก็ยินดีต้อนรับอันนี้ก็เป็นเป็นแค่บางส่วนนะครับเดี๋ยว เราพาไปไปชม บรรยากาศของนกในฟาร์มนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
โดยรวมนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่อีกอีกโซนหนึ่งนะครับของฟาร์มของพี่เขียดนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเชิญพี่ผู้ชายด้วยมาด้วยเลยนะครับมาเข้ากล้องหน่อยนะครับเดี๋ยว ช่วย ก็คืออันนี้นะครับเป็นแฟนของของพี่
พี่เขียด
ของพี่เขียดก็ต้องบอกว่า ผู้ชายท่านนี้นะครับเป็นคนทำ
มา
กง
ทำกรง
เป็นเหมือนหัวหน้าช่าง
นะครับ ครับผมก็คือณตอนนี้อย่างที่ผมไม่ได้บอกไปตอนแรกนะครับว่า เอ่อ เรียกให้ผมเรียกพี่อะไรดีพี่จือ
พี่จือ
ครับ
นะครับพี่จือกับพี่เขียดผมว่าสับสน
พี่เขียด
<laughs>
ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจกรงพับนะครับนี่กรงพับแบบนี้นะครับที่เห็น
อา อา กรงพับ ครับผม
นะครับกรงพับพร้อมคอนนะครับพี่จือรับทำ
ครับ ครับผม
ใบละสองร้อยบาท
ช่อง ช่องละ
ช่องละ
อ๋อช่องช่องละสองร้อยบาท
อา ช่อง
จ้ะ
ขอขอโทษที
ละสองร้อย บาท ครับ
หนึ่งช่องหนึ่งคู่อะค่ะหนึ่งคู่
ครับผมก็คือช่องละสองร้อยบาทจะสั่งกี่ช่องก็ได้
ช่อง ครับผม ก็ได้ครับ
ก็ได้ค่ะ
รับทำ
คือ สูงสุดแค่
จ้ะ
หก ช่อง
สูงสุดแค่หกช่อง
ครับ
นะครับ
ถ้าต้องการแปดเราก็ทำให้ได้
มัน ม มันทำ มันจะยากหน่อย มันยาวครับ
อ่า
มันทำยาก
อ่า
ครับผมก็คือโดยเอาแบบง่ายๆเลยก็เต็มที่หกช่อง
ครับผม จ้ะหก
จ้ะ
อ่าหกช่องก็ตกช่องละสองร้อยบาท
ช่อง
จ้ะ
ครับผม
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจกรง
ครับ
กรงพับ
ครับ
สามารถติดต่อได้นะครับที่พี่จือ
ครับผม ครับ
นะครับก็
ครับผม
อ่าต้องบอกว่ากรงพับเนี่ย เอ่อ มันสะดวก
สะดวก
สะดวก
มันมีน้ำหนักเบา
เบา
จ้ะ
ง่ายต่อการเคลื่อนย้าย
จ้ะ
สามารถใส่ใส่กล่องไม้ก็ได้ใ
อากล่องไม้
จ้ะ
ส่ลูกมะพร้าวก็ได้
ได้ครับ
ได้จ้ะ
แขวน ถ้วยน้ำก็ได้
ครับผม
จ้ะ
หรือว่าจะ
ได้หมด ใส่
เสียบกระบอกน้ำก็ได้
อ่า หลอดน้ำก็ได้
คือไม่มีปัญหา
ไม่มีอะไรไม่มีปัญ
ได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดทุกอย่างเลยครับ
จ้ะ
ได้หมดทุกอย่าง
อืม
อันนี้ถือว่าดีมากๆ
ทุนต่ำครับ ต้นทุนต่ำ
ต้นทุนต้นทุนต่ำ
อา ครับผม
แล้วก็ ตะกี้พี่เขียดบอกว่า รับทำกล่องเพาะด้วย
อะฮะ ครับผม
กล่องเพาะที่พี่ทำนี่ใบใบละเท่าไหร่
ก็ ท ดดำ บ้าน ๆ นะครับ เป็นบ้าน
ครับ
ๆ ใบละ หกสิบ บาท
ใบละหกสิบบาท
<chuckles>
อ่าเพื่อนๆหยิบมือถือเลยครับเดี๋ยวคอยกดเบอร์เลยโทรหาพี่จือเลยเพราะถ้าท่านช้าเดี๋ยวออเดอร์นานนะครับอาจจะข้ามปีได้
<chuckles> <chuckles>
ก็คือ
<laughs>
กล่องเพาะเนี่ยพี่จือขายใบละหกสิบ
หกสิบบาทจ้ะ
จ้ะ
หกสิบบาทแต่ต้องบอกว่าราคาหกสิบบาทเนี่ยคือที่พี่จือทำมาเนี่ยคือไม่ได้ จะบอกว่ายังไงล่ะคือคือไม่ได้เนียบเหมือนเหมือนที่
อาไม่ได้เนี้ยบเหมือน
อาจ้
ตลาด
ครับไม่
ะๆบ้านๆ
ตลาดตลาดขาย
ครับผม
บ้านๆของเราตามสไตล์
ทำแบบบ้านๆนะครับ
ครับ
ตามสไตล์
ก็ ราคาแบบบ้านๆนะครับทำแบบบ้านๆแต่แต่ไม่ได้หมายความว่าการทำแบบบ้านๆแล้วจะไม่ดีนะก็
ครับ ครับผม
อาก็
อา
คือดี
สวย ก็สวยนะคะ
แต่ว่าบางทีไม้เนี่ยอาจจะอาจจะ
ออา
อาจจะมีขุยบ้าง
อา
ใช่อาจจะ
อาจจะไม่ได้เรียบ
อาใช่
ใช่อาจ
สนิท
ใช่ค่ะ
จะไม่เรียบสนิท
อ่าอาจจะไม่เรียบสนิท
เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่พร้อม
ใช่เพราะว่าเป็นต้นทุนที่ที่
จ้ะ
ที่นะ
ต่ำ
ที่ต่ำจ้ะ
จ้ะ
อ่าไม่เราไม่ได้ใช้ต้นทุนสูง
อืม อ่าเราไม่เอากันมากมาย
ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เหมาะกับ
<chuckles>
คนที่ต้องการลงทุนน้อยหรือว่าประหยัดต้นทุน
ครับ ใช่
ในการเลี้ยงนกหงส์หยก
ครับ
ก็สามารถสั่ง สั่งกรงได้
ครับ สั่ง
สั่งกล่องเพาะได้
ครับผม
เอาที่นี่พร้อมเลยทีเดียวจบไม่ต้องไปหาที่อื่น
ได้หมดเลย ครับผม
ค่ะ
กรงก็ช่องละสองร้อย
จ้ะ
กล่องเพาะก็ใบละหกสิบเอง
ใบละ หกสิบ
จ้ะ
จ้ะ
สามารถเลี้ยงนกได้แล้วหนึ่งคู่
ครับ
จ้ะ
ครับผมอันนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อได้เดี๋ยวบอกเบอร์โทรเลย
ครับ ครับ
เบอร์โทร
ศูนย์ เก้า เก้า
ศูนย์ เก้า เก้า
หนึ่ง หก สอง
หนึ่ง หก สอง
หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า ครับ
หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า
ครับผม
อ่าสามารถโทรสอบถามได้มีมีเฟซไหมเฟซ
เฟซเฟซสมชายเอมโอษฐ์ครับ
สมชายเอมโอษค่ะ
สมชายเอี่ยม
เอ็ม เอมโอษฐ์
เอมโอษ
เอมโอดสมชายเอมโอดนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรนะครับแล้วก็ขึ้นหน้าเฟซ
ครับผม ครับผม ครับผม
อ่าของพี่จือเอาไว้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามพูดคุยได้สนใจเรื่องกรงสนใจเรื่องกล่องเพาะ
ครับ
นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เป็น ที่ที่จะทำ ก็คือตะกี้พี่เขียนบอกว่าก็คือเป็นที่ให้ให้อาหาร
ไอ้
หรือ หรืออันนี้ยังยังอยู่ในการ
คิด
เอาเอา
พิจารณา
พิจารณาไว้ก่อน
อ่า
อ่า
ตรงนี้มันเป็น
ลูกสาวลูกสาวจะทำขึ้นมาในบ้าน
อ
อ๋ออัน
นี่แหละจ้ะ
า
นี้ก็ก็รอนะครับรอตอนนี้ที่มีอยู่ก็
อืม อา
อุปกรณ์เลี้ยงนก
ก็มีมีมีสองอย่าง
แต่ คือยัง
จ้ะ
สำหรับสำหรับ
กรง
อืม
นกหงส์หยกก็มี
จ้ะ
ครับผม มีที่ท
กรงพับ
กรงพับกับ
กับ กับกล่องเพาะ
กล่องเพาะจ้ะ
จ้ะ
ต้องบอกว่ากล่องเพาะก็เป็นกล่องไซส์มาตรฐานนะ
ไซซ์มาตรฐานจ้ะ
อ่าใบใหญ่
อาไซซ์
อ่ามีลูกสี่ห้าหกตัวก็อยู่กันสบาย
ได้อยู่ได้หมดเลยครับครับ
ไม่แออัด
คือไซซ์มาตรฐานเลย
แล้ว
ไซส์มาตรฐาน
ครับ
อ่า กรงพระ กรง กรงพักนกอะค่ะสั่งทำด้วย
ครับ
ด้วยเหล็กนะคะ
<chuckles>
อ่าสั่งทำมาได้
<chuckles>
สั่งทำมาได้
อ๋อก็มีสองแบบเป็นกรงพับก็มี
จ้าจ้า
กรงพักนกอะ พักนกกรงพักนก
จ้า
กรง
อ๋อ
กรงพักอะค่ะ
อ๋อกรงพักนก
<chuckles> อ
จ้า
อ๋อก็ได้เหมือนกัน
า
ซึ่งซึ่งจะเอาไปเลี้ยงนกไปเลี้ยงกระต่ายอะไรคือเราก็ทำค่ะ
ได้ไหม
อ๋อก็คือทำกรงทุกรูปแบบ
ทำกรงได้หมดนะครับ
จ้า
อา
กรงไก่ได้กรงกระต่ายได้
ได้ ได้
กรงกรงบินได้
ได้
ก็คือโทรมาสอบถามแล้วกันนะครับว่าเอออยากได้กรงสไตล์นี้แบบนี้
อา
ค่ะค่ะ
ครับผม
ทำได้ไหมราคาเท่าไหร่
เพราะว่าอืม
จ้า
โทรมาสอบถามก่อน
มี มีเครื่องอ๊อกเครื่องอะไร <chuckles>
อ่าเพราะว่าพี่จือมีฝีมือทางด้านนี้อยู่แล้ว
เครื่องอ๊อกด้วยอะไรด้วย
ก็ยังไงก็ก็ฝากนะครับฟาร์มนี้ไว้ด้วยนะครับมีชื่อฟาร์มไหม
สิริรดา
เออสิริรดา
สิริอ๋อ
เออสิริรดาฟาร์ม
ชื่อชื่อฟาร์มนะครับสิริรดาฟาร์มนะครับอยู่ที่คลองสิบแปด
ค่ะ
ซอยวัด
ซอยอ่า
ซอยวัด
ซอยวัดหรือ
ซอยวัดนะครับ
ตรงข้ามเอบริการ
หรือว่าซอยเอ๋บริการก็ได้
ซอยเอบริการง่ายดีนะครับ
อาง่ายดี
ซอยเอบริการนะครับเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับอยากจะมาดูกล่องเพาะก่อนก็ได้อยากจะมาดูกรงพับก่อนก็ได้
นะครับ
จ้ะ
หรืออยากจะมาอุดหนุนก็ได้เช่นเดียวกันก็ต้องขอฝากฟาร์มของพี่เขียดกับพี่จือไว้ด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนฟาร์มนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ